อันนี้เป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับผมนะ อยู่ดาดฟ้าก็ชมวิวบรรยากาศสวยนะครับ ก็ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม คนเยอะมากเลยครับผม ไปแล้วครับ สำบายดี สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับผม บ่าวปีเตอร์อยู่ที่หน้าไอคอนสยามนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศนักท่องเที่ยวขึ้นเรือนะครับท่านผู้ชม หนาแน่นมากๆ เลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ โอ้โห แทบจะ ตอนนี้เรือกำลังจะเข้ามานะครับท่านผู้ชม ว้าว พี่น้องครับ เยอะจริงๆ นะครับผมนะ พี่น้องครับผม นี่เรือกำลังจะขึ้นมานะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห พี่น้อง ตอนนี้กำลังขึ้นเรือนะครับนะ อ๋อ เรือนี้กำลังออกไปแล้วนะครับผม ท่านผู้ชม ตอนนี้เรือกำลังจะเข้ามานะครับท่านผู้ชม เรือกำลังจะเข้าเทียบท่านะครับผม อ๋อ นี่พี่น้องครับผม ท่านผู้ชม โอ้โห หนาแน่นมากๆ เลย โอ้โห มาแล้ว สกายริเวอร์นะครับผม สมาย สกายริเวอร์นะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่สุดยอดเลยครับผม โอ้โห มาแล้วครับผม สมายสกายริเวอร์นะครับผม บ่าวปีเตอร์พูดผิดประการใดขออภัยด้วยนะครับ โอ้โห พี่น้อง ป๊าด เรือสกายริเวอร์นะครับผม สมายสกายริเวอร์นะครับ บ่าวปีเตอร์กะบ่ฮู้กันนะครับเนาะ นี่พี่น้อง ตอนนี้กำลังจะลงเรือนะครับท่านผู้ชม เรือสมายริเวอร์นะครับ พี่น้องครับผม นักท่องเที่ยวก็ย้อนแสงแหน่เด้อครับผม โอ้โห อันนี้เจ้าพระยาภิเษกนะครับ ที่ 5 นะครับท่านผู้ชม มาพี่น้องครับผม กำลังจะขึ้นเรืออยู่นะตอนนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห พี่น้อง ดูนักท่องเที่ยวนะครับผมนะ พี่น้องครับผม ก็หนาแน่นมากๆ เลยครับท่านผู้ชม เที่ยวไอคอนสยามนะครับ วันที่ 19 มกราคม 2568 นะครับท่านผู้ชม โอ้ นี่นะครับผมนะ นี่เรือลำนี้กำลังจะเข้าเทียบท่าอยู่นี่นะครับผม ว้าว พี่น้องครับ สวยงามมากๆ เลย นี่เรือสปีดโบ๊ทนะครับผม สปีดโบ๊ทนะครับผม นี่พี่น้องครับผม อยากให้พี่น้องได้รับชมนะครับนะ ตอนกลางคืนนะครับ โอ้โห เต็มเลยพี่น้อง เรือสปีดโบ๊ทนะ ว้าว เดี๋ยวปีเตอร์จะให้ดูรอบๆ นะครับนะ ว่าการท่องเที่ยวของเมืองไทยนะครับ สนุกสนานแค่ไหนนะครับผม นี่นะครับผม ให้ดูเอานะครับผมนะ บ่าวปีเตอร์ก็อยู่นี่นะครับ ไอคอนสยามนะครับ นี่ คนเยอะมากเลยครับผม โอ้โห คนขึ้นเรือพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้องครับ เต็มเลย ไปแล้วครับผม อันนี้เป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับผมนะ อยู่ดาดฟ้าก็ชมวิว บรรยากาศสวยนะครับ ก็ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม คนเยอะมากเลยครับผม ไปแล้วครับ นี่ บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปเด้อครับผม อันนี้ก็อยู่ที่ไอคอนสยามคือเก่าคือเดิมนะครับผม บ่าวปีเตอร์ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ นี่พี่น้องครับผม บ๊ายบายจ้า